สวัสดีครับผู้ใดสนใจครีมศูนย์เขางัวนะพี่น้องขวดละสองร้อยสี่สิบบาทรวมส่งนะครับ มีบริการปลายทางนะครับพี่น้อง ขวดหนึ่งเฮ็ดได้ประมาณเจ็ดโตหกสิบโตนะครับอายุที่เหมาะสมกับ หามือขึ้นไปนะครับพี่น้องบ่เกินสี่สิบห้ามือนะครับ แต่ก็มียาถ่ายพยาธิแบบล้านหลังนะครับคาร์โบมอกนะครับ ขวดละหนึ่งร้อยบาทนะพี่น้องขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนักสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยกิโลนะครับ ใส่ได้ทั้งพยาธิภายนอกภายในเห็บเหากากเกลื่อน เหลือบไล่ใส่ได้นะพี่น้อง ขวดละหนึ่งร้อยบาทนะครับ เงินโอนค่าส่งห้าสิบบาทนะครับเก็บปลายทางค่าส่ง เจ็ดสิบบาทนะครับสิบขวดแถมหนึ่งนะครับพี่น้องแล้วก็มียาไล่แมลงนะครับดอม่านะครับ ขวดขนาดหนึ่งร้อยซีซีนะครับขวดหนึ่งผสมน้ำได้ ยี่สิบถึงสามสิบ ลิตรนะครับฉีดพ่นตามตัวงัวตัวควายได้นะครับตามคอกได้นะครับ ขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเงินโอนส่งฟรีเก็บปลายทางหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ สนใจติดต่อบ่าวม็อบนะครับพี่น้องเบอร์โทรกับศูนย์ เก้า แปด หก สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด สาม เฟซบุ๊กกับ เพจ เฟซบุ๊ก นะครับบ่าวม็อบคนเลี้ยงควายนะครับพี่น้องไลน์กับแอดเบอร์มาได้เลยนะครับ ผู้ใดอยากได้ก็สนใจติดต่อได้นะครับพี่น้องสวัสดีครับ ถึงแล้วนะครับพี่น้องอยู่แล้วนะครับ
ติดละชนคัน
ชนขัน โอ้นี่นะครับ
อีตัวเนี้ยลูกไอ้ลูกไอ้เปรี้ยวตัวเนี้ย
ครับ
ลูกดีแต่มันไม่ค่อยทับงัว มันก็ทับแต่มันทับไม่แม่น
อ๋อ
อยู่ในดงมันเห็นไหมเมื่อไรดูน้อย เมื่อเช้าก็มีโทรมาแล้วบอกว่าพี่มาดูตัวจริงเลยเขาบอกเขาอยู่ไกล
อ๋อ
มันเราบอกว่าถ้าผมว่าแม่ลูกเท่าไหร่ผมก็ตอบไม่ถูกมันต้องให้เขามาดูเขาชอบแม่นี่ลูกอย่างนี้เออราคาประมาณนี้
ชี้ตัวเลย
ใช่
นะครับมันต้องดูเป็นตัวตัวนะครับ
ใช่
เพราะว่าแม่ลูกแต่ละคู่ก็ไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกัน บางทีแม่ใหญ่อาจจะถูกกับแม่ไอ้ถูกกับแม่เล็กก็ได้
ครับ
นะพ่นอยู่ได้อย่างงี้ยันหมดพ่นเนี่ยใช้ได้แล้ว
<laughs>
พอที่มันขับพอที่กินมันน้อยยะใช้พ่นโตกับยะมันดีแต่ว่ามัน มันไม่มากมันไม่กว้างมันไม่อิสระแบบตอนเราอยู่ทุ่ง
ครับ
ถ้าตอนอยู่ทุ่งนี่มันเลือกกินตามเพอใจมีไม่มีเนี่ยมันห้ากินมันจนอิ่ม
อืม
แต่น้านี่บังคับปล่อยไปหน่อยเนี่ยยังไงมาติดแหละถ้าเป็นเหมือนคนเราอิดอกอิดใจอ่ะ
ครับ
แต่ถ้าปล่อยก็ไม่ต้องคิดอะไรดูมันก็ทิ้งเวลาหน้าแหลงพวกเก้พวกกว่างหน้าแหลงมันอยู่ได้ยังไง
ครับ
มีแต่ใบไม้ใบไม้ร่วงหมดอ่ะ มีแต่ใบไม้แห้งอ่ะ มันก็จะเลือกกินของมัน เนี่ยครูเนี่ยซื้อมา มีตัวโบสที่รู้ไหมตัวคู่โบสนั่นรู้มันคู่กันเดินมันนั้น
โอ้ลูกสวยนะครับเนี่ย
อ่าตัว ตัวต้อง
พีเค นะครับ
พี เอ็น
พี เอ็น บอกมันเลือดร้อยนะครับ
พันทอน
มีลูกตัวผู้สองตัว โบทกับไม่โบท
นี่ตัวนี้ให้เป็นสัตว์ไปรอบนะให้ลูกเล็กๆเป็นสัตว์ไปรอบนะ
ครับ
แล้วมันอยู่ตอนที่วันที่ผมไปดูให้มันกำลังเป็นสัตว์ ทับไปแล้วเที่ยวเนี่ยเที่ยวซ่องเนี่ย
แม่มัน กี่ลูกแล้วครับเนี่ยกี่ปีแล้วครับประมาณ
ไม่รู้ต้องดูใบใบยังไม่ได้มาแล้ว ใบอยู่บ้านลูกพี่อยู่เลย
อ๋อ
แต่งูเนี่ยนะจะอายุเยอะ
ครับ
ลูกสองตัวพอแล้วคิดได้แล้วลูกสองตัวแม้ไปผ้ายังมีกำไรเลย
ครับ
ให้มันได้แม้แต่สองตัวนะ
วัดอย่างนี้ก็ถือว่ายังสมบูรณ์นะครับ
ใช่
ลูกเล็กๆยังเป็นสัตว์ นะครับพี่น้องกับสัตว์เร็วก็ถือว่าสมบูรณ์ ก็ถือว่าลูกไม่ห่างแน่นอน
ใช่เห็นเป็นสัตว์เลย
ครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ถ้าได้ตัวเมียสัก
แม้ละตัวพอข้อแม้ละตัวพอ
สองตัว แม่ละตัวนี่จบเลยนะครับ
เออ เอาแม้ไม่ผ้าแม้มันถ้าเราเราทำค่ายเองก็ค่ายโลสองร้อยมันก็ ร้อยห้าสิบโล
ครับ
ร้อยห้าสิบโลตีสามหมื่น ได้ลูกตัวเมียอีกตัวพอแล้ว
ครับ
อีตัวโบที่ว่าล้ำเมื่อกี้แม่มันจะเนี่ยแม่มันจะเดิน
อ๋อโอ
ที่โบล้ำๆอ่ะนี่แม่มันเนี่ย
้ ครับ ได้เห็นหลาย หลายเกตนะครับมาฝูงนี้
ใช่
มีตั้งแต่วัวไทยเลย
งัวไทยงัวไทยเลี้ยงแม่หมด
ครับ วัวไทยลูก พอเลือดร้อย
ใช่
นะครับ
เลือดร้อยมันก็มีหลายตัวนะแต่นี้เราไม่ได้ทำใบมีไอ้กูนี่แล้วมันมีใบมาก็เลย <coughs> ไอ้ตัวข้าวน่ะแม่งัวพิชิต
ครับ
นี่งัวคู่เฟส <coughs> เฟสตัวเมียทั้งคู่มันตายไปตัวนึงเลยตัว
อ๋อ
มีที่ได้ตัวเมียเฟส ต้องคู่นะตัวเมียทั้งคู่เลย
ครับ
แต่เรื่องแม่ละตัว
อ๋อ
นี่แม่เป็นเละทับมันวะ
ครับ
ไม่ดูไม่มีอะไรเดี๋ยวผมมุ่นไปมุ่นมาไว้นั่นนี่ไปจับทำแฟดหรือมา
อ๋อไอ้ลูกแม่นั้นหรือเปล่าครับ
เออลูกอีแดงอะไรเนี่ยลูกมันเนี่ย
อ๋อทำลูกแฝด
ทำลูกแฝดรักกันคู่
ทำยังไงครับพี่
ลูกแฝดอะถ้าเดี๋ยวพี่จะบอกค่อยฟังนะนี่นะ ถ้าเราถ้าเรารู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยแม่ไม่รักแล้วเราคอยดูเลยแม่ไหนที่ว่าเป็นแม่งัวแล้วก็รักลูกดีๆแต่ถ้าเป็นไปได้ให้เลือกที่แม่น้ำนมดีๆอ่าพอเรามันทำท่าเจ็บท้องเราคอยกระเป้งให้ลูก
ครับ ครับ
เวลาน้ำค้ำที่แล้วมันแตกเรา เอาไปรองไว้พยายามรองไว้ให้ได้
ลองน้ำค่ำมานะครับ
รองน้ำค้ำไว้ แล้วก็เวลา ลูกมันลูกมันออกอะเราก็จับไอ้ไอ้ไอ้ตัวลูกเทียมเนี่ยมัดมัดมู่ไว้
ครับ
แล้วก็นำคล้ำในชโลม
อ๋อ
แล้วก็เอาไอ้ลูกเวลาชโลมเสร็จก็เอาเวลาลูกเอาปุ๊บเอาไอ้ลูกเทียมไว้บนเอาลูกจริงไว้ล่าง
ครับ
อ่าทีนี้มันจะไปกินน้ำคล้ำเดียวกัน ถ้ามันส่งไส้ได้หมดอยู่ด้วยกันเราก็จะพยายามคุกไปคุกมาคุกไปคุกมาแต่เราพยายามอย่าไปทำงัวเศร้า
ครับ
เพราะงัวเศร้าแล้วบางตัวมันอาจจะไม่หลักลูกได้ถ้าเราไปยุ่งกับการออกลูกของมันนะ
ครับ
เราต้องทำแม่ที่มีประวัติเลี้ยงลูกน้ำนมดีหน่อยนี่
เพราะว่ามันต้องกินสองตัวนะครับ
ใช่มันต้องกินสองตัว นี่นี่นี่ไม่ได้ไปอยู่บ้านนะนี่ มันอยู่ฟูงถ้ามันอยู่บ้านมันจะอ้วนกันนิดหน่อย
ก็ถือว่ารอด
ดี ดีก็เราบังคับแม่มัน
ครับ
บังคับแม่มันงัวถ้าไม่หลักลูกเราบังคับอะพอบังคับไปเรื่อยนมมันจะให้
ครับ
เออนมมันจะหดไปไม่พอกินแต่ถ้ามันรักสองตัวนะ แต่เราต้องใช้อย่างงี้หมอ <coughs> เวลาอ้อพอมันรักทั้งสองตัวแล้วเราต้องให้ลูกจริงกินมากกว่าลูกเทียม เพื่อว่าจะให้ลูกจริงเนี่ยมันแข่งขันลูกเทียม
ครับ
อ่า
เพราะอ๋อเพราะมันออกทีหลัง
มันออกทีหลัง
ครับ
ออกทีหลังมันจะอ่อนแอกว่าไม่งั้นไอ้ลูกเทียมกินหมด
ครับ ครับ
ถ้าถ้ามันออกช่วงไม่ถ้ามันดักแล้วถ้าคนมีคอกข้างอยู่ที่บ้านนะแนะนำให้เอาไว้ที่บ้าน
จะดีกว่า
ใช้การจัดการอย่างง่ายกว่าเราจะได้ดูว่าเออพอถึงเวลากินเราจะปล่อยให้มันกินก่อน
ครับ
พอปล่อยให้ลูกจริงกินก่อนปุ๊บแล้วลูกเทียมปล่อยให้เข้าไป
ครับ
ในกรณีที่มันรักแล้วสองตัวนะ
ครับ
อ่าเราเราก็ปล่อยเข้าไปเราต้องให้ลูกจริงก็กินมากกว่า
ครับ
พอมันแข่งเท่ากันทีให้กินเป็นเวลา
ครับ
แต่ถ้าเราจะมาปล่อยฟูงอ่ะให้เอาบังลังหรือกระดิ่งอะไรห้อยคอแม่นไว้
ครับ
เพราะว่าทีเนี้ยมันจะจำเสียง
อ๋อ
อ่ามันจะจำเสียงเสียงกิ้งกิ้งถ้าไม่นั้นเราไม่ไม่เราค่อยต้อนมันก่อน อ่า
เพราะวัวมันเยอะ
ใช่
วัวมันเยอะนะครับ
ใช่ถ้าสมมติว่าตัวนี้ไปเจอก้อนมันกินหมด
ครับ
อ่าเราต้องพยายามเอากระดิ่งผูกไว้
ครับ
ทีนี้เสียงกระดิ่งมันจะเดินตามแม่มัน
ครับ
อ่า แล้วถ้าเราเลี้ยงไปหลายๆวันแล้วถ้า ถ้าเราเลี้ยงไปหลายวันถ้าตัวไหนกินช้าหน่อยเราก็ต้องให้ตัวไอ้ตัวกินช้านะกินก่อน
ครับ
เดี๋ยวมันแข่งทันกัน
อ๋อ ไม่งั้นเดี๋ยว
พอแข่งทันกันแล้วมันก็อยู่ได้
ครับ ต้องคอย
เนี่ยพี่มีซ่องคูเนี่ยพี่ทำแฟดซ่องคูเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นเทคนิคนะครับ
ใช่ ฟูงอื่นเข้ามาก็มีแล้วมีพี่เนี่ยทำส่วนใหญ่อะ แต่เราต้องสนใจมันนิดนึงเวลาช่วงมันออก ทำแฟดเนี่ยพี่ทำสำเร็จเลยแหละ
ครับ
พี่ทำที่ทุกคู่เลยนะ ถ้าถ้ามีเวลา บางตัว ออกมายี่สิบวันแหละแข็งอะไรเงี้ย ยังไม่มีแม่ถ้าช่วงที่เรายังไม่มีแม่ไม่มีแม่จะทำแฟดนะ
ครับ
เราก็จับแม่จริงมันกินมาก่อน
อ๋อ รอก่อน
อ่าช่วงรอเราเราจะลำบากช่วงรอนี่แหละ
ครับ
แต่ยังทั้งงัวฟุ้งใหญ่เขาจะได้เปรียบ หมอ
พอมันออกใกล้กัน
เพราะว่างัวฟุ้งใหญ่ตัวเลือกมันเยอะ
ครับ
แม่งัวมันเยอะ แต่ถ้าไอ้งัวที่มีห้าแม่สามแม่สิบแม่อย่างเงี้ยมันบางทีมันออกไม่พร้อมกัน
ครับ
คือมันจะเจิ้นไปนานมันก็ไม่ดี แต่ถ้าสมมติว่าในกรณีนั้นนะผมแนะนำให้ซื้อแม่งัวนมแม่เล็กๆซื้อมาเลย
ซื้อมาเลย
ซื้อมาอย่างกับงัวนมที่แบบว่านมไม่ค่อยดีแต่พอเลี้ยงลูกได้อย่างเงี้ยคือราคามันก็ไม่แพง
ครับ
คือมันเกินเนื้อไปนิดนึง
ครับ
เออแต่เวลาขายเราค่าทุนสักสองพันสามพันอย่างเงี้ยมันก็ดีกว่าเราซื้อนมให้กิน หนึ่งโอกาสรอดมันเยอะ
อ๋อ ครับ
เออแล้วอีกสองคือเรายังขายแม่ได้ทุนคืนแล้วทุนมันถูก
ครับ
ถ้าเราซื้อนมให้กินตัวนึงนมผงอะตัวมันก็จะลดแล้วไม่เจ็ดแปดพันเลย
อ๋อ
เราก็ซื้อแม่ว่านมไม่ดีกว่าแล้ว
ครับ ก็
มันง่ายกว่า
ไปเอากำไรกับลูกมันเอา
ใช่
นะครับ
แต่ถ้าถ้าแม่น่ายนมนมเลี้ยงไอ้สองตัวสามตัวเลยนะ
วัวนมอะนะครับ
งัวนมอะ แต่มันก็ไม่อ้วนอะถ้าถ้าเลี้ยงสามตัวมันก็ไม่ค่อยอ้วนแต่พอแต่รอตายอะ
ครับ
พี่ที่บ้านก็มีนะซื้อ ก็งัวมันออกไม่ตรงก็เลยซื้อแม่งัวนมไปซื้อหมื่นสอง
ครับ
แม่งัวนมนมขัด
อ๋อ
ซื้อหมื่นสองเลี้ยงลูกสองตัว
ครับ
อืม
ก็ถือว่า มีความสำคัญต้องมีนะครับ เพราะว่ามัน มันมีโอกาสมีที่จะเกิด
ใช่ใช่ใช่ เราเลี้ยงงัวเนี่ยใครบอกว่า ไม่เคยเจอปัญหาแบบไม่ใช่หรอกคืองัวไอ้การไม่หลักลูกแล้วบางคน บอกว่าทำไมซื้องัวพี่ไปไม่หลักลูกผมจะไปบอกได้ยังไงนะงัวเศร้ามันจะไปรู้
<laughs>
แล้วมีฝูงไหนที่เลี้ยงงัวกันมาหลายๆปีมีฝูงไม่มีหรอกฝูงไหนที่ งัวหลักลูกทุกตัว เดี๋ยวมันต้องมี
ครับ
คนเราอย่างมันก็จะรักเดี๋ยวบางคนไม่เห็นมันก็เหมือนกัน
ขนาดคนยังแม่
เอาไปทิ้งมั่งแล้ว
ทิ้งเลย นะครับ สวัสดีครับ ผู้ใดสนใจครีมศูนย์เขางัวนะพี่น้องขวดละสองร้อยสี่สิบบาทรวมส่งนะครับ มีบริการปลายทางนะครับพี่น้อง ขวดหนึ่งเฮ็ดได้ประมาณเจ็ดโตหกสิบโตนะครับ อายุที่เหมาะสมกะ หามือขึ้นไปนะครับพี่น้องบ่เกินสี่สิบห้ามือนะครับ แต่ก็มียาถ่ายพยาธิแบบล้านหลังนะครับคาร์โบมอกนะครับ ขวดละหนึ่งร้อยบาทนะพี่น้องขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนักสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยกิโลนะครับ ใส่ได้ถึงพยาธิภายนอกภายในเห็บเหากากเกลื่อน เหลือบไล่ใส่ได้นะพี่น้อง ขวดละหนึ่งร้อยบาทนะครับ เงินโอนค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ เก็บปลายทางค่าส่ง เจ็ดสิบบาทนะครับสิบขวดแถมหนึ่งนะครับพี่น้อง แต่ก็มียาไล่แมลงนะครับดอม่านะครับ ขวดขนาดหนึ่งร้อยซีซีนะครับ ขวดหนึ่งผสมน้ำได้ ยี่สิบถึงสามสิบ ลิตรนะครับ ฉีดพ่นตามตัวงัวตัวควายได้นะครับ ตามคอกได้นะครับ ขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เงินโอนส่งฟรีเก็บปลายทางหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ สนใจติดต่อบ่าวม็อบนะครับ พี่น้องเบอร์โทรกับศูนย์ เก้า แปด หก สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด สาม เฟซบุ๊กกับ เพจ Facebook นะครับบ่าวม็อบคนเลี้ยงควายนะครับ พี่น้องไลน์กับแอดเบอร์มาได้เลยนะครับ ผู้ใดอยากได้ก็สนใจติดต่อได้นะครับ พี่น้องสวัสดีครับ
งัวค่ายต้องซื้องัวไทยอ้วนนี้ไปค่ายบ้าน
ครับ
ทีนู้นแล้วงัวไทยพี่ว่าค่ายดีไอ้พวกทำแคว้นข้า
ครับ หัวโล้นอย่างนี้จับไฟแดงๆสวยๆเลี้ยง
สี่ตัวห้าตัวเกี่ยวยานะ
ก็แบบ ซื้อเลี้ยงครับ ใครชอบก็เอาอย่างเงี้ย
นู่นนู่นนู่น ลูกซีวายพี่เนี่ยแม่เป็นเละเรื่องเดินเนี่ย
ครับ
สูนั่งเลย
พอมันอยู่แล้วมันก็สบายนะครับ มันก็จะเหนื่อยตอนตอนไล่ตอนหาที่ล้อมลวด
แต่หมอบทั้งงัวเลี้ยงอยู่ประจำนะหมู นี่สมมติเราสี่สิบห้าสิบตัวมันอยู่ในนี้ประจำนะ คือปล่อยมามันก็กินเล็มมันมาเรื่อย
มันก็อยู่อย่างนั้นเลยครับ
แต่นี้มันที่ใหม่มันต้องธรรมดามันก็ต้องเลี้ยวไปสุดแหละสุดเขตพอเรากระทบหน้ากลับมันก็
ครับ ก็กิน
กิน
เหมือนเหมือนเมื่อเช้านะปล่อยมาก็เดินอย่างเดียวกัดไปเดินไป
นี่ไปโน้นบโนโทรกลับมาเนี่ยเริ่มโลแล้ว
พอสุดเขตก็กินแล้ว
ตัวแดงเดิมนะลูกซีวายรุ่นต่อหาพี่นั่นนะตัวแดงแม่มันแดงนอมาตัวผู้แดงเข้มที่พี่
ครับ
บอกตัวนะ นี่แมงงูไทยครับบอกมัน นี่ตัวแดงลูกซีวายคุณต่อหา
ครับ
บางทีสวยกับลูกผสมเอ้ยลูกผสมสวยกับเลือดลอยเนี่ยเลือดลอยนะ
ครับ นี่สายเลือดร้อย เลือดร้อยเลยแหละนะครับ
อ่า บางทีซื้อลูกผสมก็ไม่ได้ น้ำนมดีๆเนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงครับ
ครับ
ถ้าบวกกับไส้พอดีๆถ้ามันตรงๆกันนะโอ้โห บางตัวเนี่ยไปดูเนี่ยไปดูบ้านพี่เดือนเนี่ย งัว เอฟ หนึ่งไปดูดิ
ครับ
คอยกันแซงกับบ้านไม่ค่อยโอ้โหเปรี้ยวอายเลย
อ๋อ
แดงไม่มีลายย่อย เอฟ หนึ่งนะ
<laughs> มันอย่างว่าแหละวัวมันจะได้สวยๆสักตัวนี่มันยาก ไม่ว่าจะเลือดร้อยหรือลูกผสมนะครับ
ใช่ แต่ถ้าน้ำนมดีพี่ว่ามันเห็นการเปลี่ยนแปลงง่าย บวกกับถ้าตัวไส้พอตรง นั่นอีตัวผู้บางล่างเลือดลอยลำพยากลางลูกมัน
ครับ
เห็นแม่เล็กๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉีลูกให้ดูมอบเห็นแบบ ลูกกี่เท่าแม่อยู่เลยลูกก็บล็อกเยอะเลย
แสดงว่าคนมีวัวไทยนี่หาพ่อดีๆใส่นี่จบเลย
กัน ใช่แต่เราในเลือดลอย แต่ถ้าจะให้ไหวนิดคือเราเอา บะมันบนไทยไกลๆมาหน่อย
ครับ
เน้นน้ำนมดีๆเนี่ยอย่างอีเพือกเนี่ย ก็คือประมาณบนไทยนะ
นี่ ขาวๆนี่นะครับ
ลูกยังกับมุ่นเน่าเลยฉีลูกให้ดูลูกมันตัวผู้ โอ้ลูกมันเลือดเด็ก ลูกมันเลือก กินไม่หมด ลูกล้ำปักเลย
ไอตัวนั้นยังอยู่ไหมครับ ไอตัว ตัวสวยๆคู่นึงอะที่ซื้อมาไอโบ๊ทนะครับ ที่ผมบอกว่ามันสวยๆอะ
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมียครับ
บดโบดยูทีอ่ะ
น่าจะใช่ครับ
ยูทีที่มอมเคยทำสื่อพิธีกันนะ
ครับ
อยู่นะเป็นแม่เป็นแม่งัวแล้วนะ
ที่มัน ที่มันมีสวยๆครับ มันได้ลูก น่าจะ
เดี๋ยวก่อนพูด
มันมีคู่หนึ่งตอนนั้นน่ะ
ลึกลึกลึกแล้ว
ครับ ตัวนั้นลึก
เดินผ่านไปเมื่อกี้นี่แหละ ไปเดี๋ยวไปนู่นดีกว่าหมอไปเพิ่มขึ้น
ๆไป
นี่งัวเท้าอะหมอจะออก งัวก็ตั้งน้องงัวจังเลยนะนี่มันก็ไม่ค่อยออก
<laughs> โอ้โหนะครับ อ๋อนี่ใกล้คลอดนี่หว่าครับนี่
ได้ครับมาเศร้าไปครับ
สาวใกล้คลอดนะครับ
แม่ข้าวโจ๊กเลยนะแม่
อ๋อ
เฮ้ย เห็นจักต้องเซ็งคูไหม โจ๊กนั่ง
สาวใกล้คลอดนะครับนี่
แม่เศร้าลูกแรก แรกในท้องเลย แม่มันกินไปแล้วเตือกขี้พายเลย
<laughs>
แม่สิคะ เฮ้ย อ๋อ นั่งลมถ่ายข้างบนก็ได้ขึ้น เนี่ยมองเป็นอย่างเลือดลอย
อ๋อ
ยังสู้ลูกผสมไม่ได้เลย
เลือดร้อยนะครับเนี่ย
แต่ลูกดีจนเนี่ย
ต้องมันมันต้องดูผลงานอย่างเดียวนะครับ
ใช่ ที่จะให้เลือดลอยแล้วลูกมาจะจ้อยปะปอแล้วไปทุนหัว
<laughs>
เลี้ยงแล้วครับลูกตา แต่ถ้าแม่ที่ได้ลูกดีเอาไว้
นี่นะครับ
อันนี้ไอ้พวกนั้นอยู่ไหม ไอ้นี่อยู่หัวเลย